ไม่เจอกันนานแล้วฮะช่วงนี้ผมทำงานหนักนะฮะ เลยได้มาทำ ตอนวันหยุดแทนนะนี่ฮะเป็นช่วงเช้านะ <laughs> ดูสบายตาขึ้นไหมครับ <laughs> แต่ว่าไปเนี่ยคันขวานี่มันดูโหดจริงเลยนะฮะ โอ้โหผมไม่เคยเห็นเลยรถ รถแก๊ปเลยครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวลองขี่ตามไปดูนะ น่าจะแรงน่าดูเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงนะฮะ ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้แล้วมั้งครับเนี่ยโอ้โหไม่มีเวลาทำเลยนะก็กราบขออภัยคน ที่ติดตามผมด้วยนะฮะผมพยายาม จะทำให้ได้ ลงคลิปทุกวันนะฮะถ้าผมว่างผมจะลงให้แน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับผมไม่หายไปไหนแน่นอนนะผมแต่จะว่าไปเนี่ยรถพี่แก๊ปพี่เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ไปนู่นนะ โอ้โห ผมไปทางซ้ายนะ เออรถข้างหน้านี่เหมือนจะมีเพลงด้วยนะฮะ โอ้โหสุดยอดนี่ผมนึกว่ารถขายก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> เอาเป็นรถเย็บผ้านะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงฮะ น่าจะไม่เหงานะฮะคุณลุงเมื่อกี้มีเพลงเปิดทุกวันเลยมันๆกันไปเลยครับผม <laughs> ไปครับเราไปต่อนะ นานๆที่ผมจะได้ออกมาตอนเช้านะฮะโอ้โห รู้สึกว่า สบายตาขึ้นไหมครับคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาดูได้นะ <laughs> เพราะส่วนมากคลิปของผมเนี่ยจะเป็นคลิปตอนกลางคืนเท่านั้นเลยนะ เฮ้ยรถข้างหน้านี่มันรุ่นอะไรครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงนะฮะโอ้โห เสียงสี่สูบด้วยฮะโอ้โหเสียงหวานเชียว โอ้ แต่เห็นแล้วก็เซ็งๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูเนี่ยครับทั้งเลนผมแล้วก็เลนฝั่งนู้นนะฮะโอ้โห นี่ฮะเป็นเหตุผลที่ทำไมผมเนี่ย ไม่ค่อยชอบขับรถตอนเช้าเท่าไหร่นะฮะมันมันรถติดครับพอมันรถติดแล้วมันแบบ มันจะเซ็งอะครับ <laughs> รถติดแล้วมันจะร้อนๆหน่อยฮะโอ้โห แต่ก็ไม่มีปัญหานะฮะสำหรับรถ รุ่นนี้นะฮะเพราะว่า ผมไม่ได้ติดกระจกนะฮะมันก็เลยจะมุดง่ายนะฮะบางคนเขาไม่เคยขับมองมองที่ภายนอกรถก็ดูมันดูคันใหญ่ใช่ไหมล่ะถ้าคนไม่เคยขับ มันก็จะแบบเอ้ยจะมุดไปไงวะมันมุดยากกว่ารถบ้านธรรมดาแต่พอมาขับจริงๆนะฮะมันมุดง่ายนะครับผมบอกไว้เลยจากประสบการณ์จริงของผมนะฮะ <laughs> ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าผมหนึ่งถ้าถ้าสมมติว่ารถนินจาเนี่ยมาเดิมๆใช่ไหมมันก็จะมีกระจกแต่กระจกมันเนี่ยมันจะพับได้ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าคุณเจอรถติดๆเนี้ย คุณก็พับกระจกแล้วก็มุดได้สบายฮะ แต่ของผมเนี่ยเปลี่ยนแฮนด์มาใช่ไหม พอเปลี่ยนแฮนด์มามันจะต่ำลงมาอีกนะฮะมันก็จะแบบ ไม่ค่อยเสมอหูกับกระจกรถเก๋งสักเท่าไหร่นะฮะมันก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึงทำให้ มันเป็นการมุดที่ง่ายดายมากนะฮะสบายสบายนะครับผม ไม่เชื่อเนี่ยลองซื้อมาขี่ดูได้นะ <laughs> โอ้ แต่ว่าไปเดี๋ยวรถติดเหมือนกันนะเนี่ย ปีไหนผมจะถึงวะเนี่ย <laughs> โอ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอ ZX สิบว่ะ เฮ้ย โอ้โคตรหล่อเลยฮะ โอ้ย เฮ้ย เสียงท่อโคตรดังเลยฮะอุ้ยท่อเดิมจริงเหรอครับเนี่ย เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ โอ้ ไม่คิดว่าจะมาเจอนะตอนรถติดๆแบบนี้นะโอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้คุ้มนะที่ออกมานะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ เสียงท่อเดิมเขาทำไมมันดังอย่างเงี้ย ปกติ ZX สิบ เสียงท่อเดิมมันดังขนาดนี้เหรอครับเนี่ย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ถ้าใครรู้ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมไม่รู้จริงๆนะ <laughs> แต่ไฟท้ายเนี่ย เท่มากนะน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ ZX สิบ เลยก็ว่าได้นะไฟท้ายแบบเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะ โอ้โห ZX สิบ เนี่ยเป็นหนึ่งรถ ในฝันของผมเลยนะอยากจะมีครอบครองนะ <laughs> ไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้ครอบครองนะ <laughs> สุดยอดดีครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้โห อย่าอย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะโอ้โหเพิ่งเจอกันเอง เดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยตามอยู่ห่างๆแล้วกันนะ เพราะว่ารถมันติดด้วยนะถ้า ขับแรงไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะ ค่อยๆไปนะ เท่มากเลยนะ ZX สิบ โอ้โห ดูท่านั่งนะ หล่อจัด อุ้ยดูเสียงครับ โอ้โห เฮ้ยพี่ก็ไปนู่นแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยๆตามแล้วกันนะโอ้โห รถเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวพี่เขามาทางขวานะไปตามไปเรื่อยๆนะ โอ้ ถ้าขี่พวกตัวพันนี่มันเท่อย่างเงี้ยดูครับโอ้โห ดูเสียงท่อนะโอ้โห โคตรเร้าใจเลยฮะ ไปครับตามพี่ครับไปเรื่อยๆนะโอ้โห โอ้ท่านรถไม่ติดผมว่า พี่เขาน่าจะหายตัวไปแล้ว <laughs> นินจา ZX สิบ นะ สุดยอดจริงฮะ ชื่อมันเท่นะ <laughs> ZX สิบ ไปครับพี่โห ขับไปเรื่อยๆนะตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ พี่รถอะไรวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเริ่มห่างผมไปแล้วเนี่ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ โอ้ โอ้ ผมตามสุดแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้โห ทำไมรู้สึกว่ายิ่งบิดเหมือนยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆนะเนี่ยตามตัวพันมันลำบากนะโอ้โหไปนู่นแล้ว โอ้ย โอเคครับก็ ผมตามพี่เขาต่อไม่ได้นะผมต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วโอ้โหเสียดายมากๆแล้วเสียดายสุดๆไปเลยฮะ เพิ่งมาเจอพี่เขาช่วงที่ผมจะใกล้ถึงที่หมายของผมนะอ้อก็ ไม่เป็นไรนะก็ ถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยผมจะถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกเช่นเคยนะ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ผมเนี่ยก็จะพยายามลงคลิปให้ได้ตลอดนะฮะจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ